กัน
มาคือไอค่ะ
นะประกันดื่มอย่างอ่ะทายเหรอเด้นี่
นี่ไงดื่มอะไร
อ้าว
ดื่มอาเพโรค่ะท่ามกลางอะไรนะภูเขาบนยอดเขามีหิมะด้วยเจ๊ดูเจ๊ดูเจ๊แพนกล้องไปดู
ดื่ม โอ้ ไหนโอ้นั่นเหรอ
อันนี้น้ำส้มนะ
อันนั้นเหรอไหนหิมะ บนเขานั่นเหรออ๋อเห็นขาวๆนะ ขาวๆเป็นหิมะ
อันนี้ วันนี้พาลูกสาวมาเที่ยว เชเย็น Hello
Hello
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้ำส้มค่ะน้ำส้ม อันนี้หนูกินอัพเพโรค่ะอัพเพโร
นี่น้ำส้ม
อันนี้น้ำนางเอก
อ๋อน้ำส้มเหรอ
นางเอกหมอลำ
น้ำส้มนี่สองแก้วนี่อันเดินเซบอ
เกือบ
อ่ะรถ มีความสุขค่ะ
แล้วเบิ่งสนามกอล์ฟไปเด้อ้
แล้วก็ ตอนนี มาดามปุ๊กมาเล่นกอล์ฟค่ะมาเล่นกอล์ฟมาเล่นกอล์ฟ
อ๋อที่เหรอโอ้เล่นกอล์ฟป้าดโตนะมาดามปุกมาเล่นกอล์ฟสั้น มาดามปุกมาเล่นกอล์ฟ สนามกอล์ฟ สวยงามมากเลย ลมแรงมากเลย ต้นไม้ สนามกอล์ฟสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวดื่มเสร็จพวกเราก็จะไปเดินขึ้นบนเขา เดินขึ้นไปชมสะพานแขวนบนเขา เดินชมธรรมชาติกันค่ะ งาม สวยสวย ขึ้นเขา โอ้ยเป็นหยัง เป็นหยังคือไอ สำลัก
ไล่ลงก่อน
สำลักน้ำลาย สะพานแขวน ขึ้นมาตั้งไกลขึ้นมาตั้ง นาน นั่น สะพานแขวนสะพานแขวน โอ้มันดึงดังดึงดังอยู่นั่นเห็นไหม โอ้ยพี่วานมันดึงดังดึงดังมันสบายทั้งแถมพักกันเฮ็ด ทั้งแถมพักกันนั่นเขย่า พัวลงหลุดพัวลง โอ้ยพักกันเขย่า โน้นมาตีนเขย่าอยู่โน้น จ้าเอวีนะ ไงวะ เดินขึ้นมาตั้งไกล ฮะ เหนื่อยไหมจ๊ะ ไม่เหนื่อย มันน้ำตกที่ไหน มันตกที่นี่สิ
ต้องเดินขึ้นไปอีก
นะไม่เห็น ได้ยินแต่เสียงซ่าซ่าเพราะเห็นน้ำอยู่ โอ้น้ำเห็นละ มันตกโน่น เสียว เสียวจ้า เป็นยังไง นู่น มีทุ่งหญ้าด้วย วันนี้ก็มาเดินขึ้นเขากับเพื่อนๆค่ะมาเดินชมธรรมชาติ ซัมเมอร์ที่สวิตเซอร์แลนด์สวยมากค่ะต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวไปหมด น่าชมน่ามองมีชีวิตชีวา เดินขึ้นมาชมสะพานแขวน เป็นสะพานที่เดินข้ามหุบเหวไปฝั่งโน้น แต่ก็ไม่ยาวมากก็ พากันเดินขึ้นมาชม นานๆได้ออกมาเดินธรรมชาติก็สดชื่นหัวใจดีค่ะ ก็ธรรมชาติก็สวยงามเสมอ ถ้าชอบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อว่าจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ